โอเคครับผมทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม Minecraft อยู่กับผมว่าครับก่อนอื่นเลยต้องขออภัยทุกคนก่อนเลยนะครับที่แบบว่าหายกันไปนานมากประมาณเกือบ3อาทิตย์ได้นะครับพอดีมันมีธุระนิดหน่อยครับก็ขอไม่ลง detail ละกันนะครับมาเรามาดูคลิปกันวันนี้นะครับที่คลิปเป็นอย่างนี้เพราะว่าไฟล์เสียงผมอ่ะมันหายแล้วก็เลยต้องมานั่งพากย์เอาอย่างนี้นะครับก็ตอนนี้เรากำลังแบบมาทำคอกวัวว่า EP นี้เราจะไปลากวัวมานั่นเองก็แบบวางบล็อกครับ วางรั้ว พวกแบบคอกหรือแบบโครงสร้างต่างๆก็มาจากจินตนาการผมเลยทุกคนจากการแบบว่าสร้างมาแบบ หลายหลายอย่าง ตอนนี้ก็ล้อมรั้วครับทุกคน ล้อมรั้วไป ตอนนี้มืดแล้วก็เดี๋ยวก็มืดแล้วก็ไปนอนตื่นเช้ามาก็ทำต่อทุกคนมาอยู่ใน part ของหลังคานะฮะ หลังคาที่บอกเลยว่าโอ้โห งมอยู่นาน ตอนนี้เราก็ทำจั่วนะครับเอ๊ะเรียกจั่วก็จั่วแหละใช่ก็ทำสองข้างเลยนะครับหน้าหลัง ทำสองข้างหน้าหลังเสร็จแล้วก็มาทำด้านข้างต่อก็วางบล็อกไม้บล็อกบันไดไป เสร็จแล้วผมก็อยากให้มันสูงขึ้นก็เลยวางสแลบขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งมันจะได้ดูแบบว่าแหลมๆหน่อย มันจะได้ไม่ซ้ำกับดีไซน์บ้านนี่เสร็จแล้วก็เป็นไงทุกคนว่าสวยไหม เราก็รู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็นสีแบบว่า สีเดียวกันก็เลยตัดไม้ป่าดงดิบทิ้งนะครับแล้วก็เอาไม้โอ๊กแปรรูปเนี่ยมาใส่แทน นี่เสร็จแล้วทุกคนว่าสวยไหมโอ้โหอยากจะซุ้มประตูวัด <laughs> มาเราก็มาทำสะพานข้ามมาเพื่อให้น้องวัวเดินอย่างสะดวกนะครับ ถ้าเห็นอ้อยก็แวะตัดอ้อยหน่อยเพราะว่าจะปลูกอ้อยด้วย ครับก็เดินไปเจอแกะนะครับแต่ก็ เห็นอ้อยก็เลยแวะตัดอ้อยอีกหน่อยแล้วก็เดินเข้าป่าไปไม่ไกลนะครับนี่เราเจอแล้วน้องวัว2ตัวนี้ บอกเลยนะครับว่าโอ้โห2ตัวนี้นี่ดื้อกันมากๆเลยลากให้มาก็ไม่ค่อยจะอยากมาด้วยเท่าไหร่เลยนะครับ โอ้ยโอเคครับผมกว่าจะว่ายขึ้นฝั่งกันมาได้ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับพวก monster อะไรก็เกิดแล้ว แล้วก็เดินไปสักพักเอ้าวัวหลุดตัวนึงเนี่ยบอกแล้วมันดื้อกันมาก ไม่ค่อยอยากจะแบบร่วมเดินทางไปด้วยกัน ก็ต้องคอยนะครับเคลียร์ซอมบี้เคลียร์ monster นะฮะ กลัวว่าแบบ skeleton เนี่ยจะยิงโดนน้องวัวของเราก็กลัว creeper จะมาระเบิดใส่อะไรก็เลยต้องเคลียร์ monster ก่อน ก็ตามคลิปเลยครับทุกคนโอ้โหดูเดือดมาก เสร็จแล้วก็มาถึงบ้านแล้วมี น้องวัวตัวเขียวนะครับเดินตามมาด้วย2ตัว เอาน้องวัวเนี่ยเข้าคอกก่อนแล้วก็มาจัดการนะโอ้ไม่ใช่2 3ตัวเลยเอาขวานจามหน้ามันจามหน้ามันแล้วก็เอาดาบฟันฟันฟันก็ไม่ยากเย็นเท่าไหร่ครับเช้าวันต่อมาครับก็มาขุดดินเพื่อที่จะสร้างฟาร์มอ้อยของเรานะครับ ทำไว้ก่อน3ช่อง แล้วก็มาเติมน้ำให้เต็มนะครับ1ช่องเติมไป2ช่องเติมไป3ช่อง แล้วก็วางอ้อย มันก็ยังไม่เต็มแปลงหรอกแล้วก็นึกได้ว่ามีอ้อยอยู่ในบ้านก็เลยไปเอามา วางเพิ่ม จากนั้นก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลย ขุดดินนะครับออกไปหาน้องวัว แล้วก็เอาดินที่ขุดมาเนี่ย มาทำเป็นสะพานให้น้องวัวข้ามนะครับจะได้แบบข้ามสบายๆหน่อยโอ้โหเมื่อวาน คือกว่าจะข้ามกันมาได้โอ้โหลำบากลำบนช้ามากเข้าไปป่าเดิมครับห่างกันไม่มากเจอวัวอีกฝูงหนึ่งมีวัว4ตัวมาน้องวัวพี่จะพาไปอยู่คอกจะได้ไม่ต้องอยู่ป่าอย่างนี้นะครับเพราะว่าในคอกแคบๆเนี่ยดีกว่าป่ากว้างๆอยู่ละ ข้ามสะพานมาเลยหนูลากไปลากมาเอ้าวัวสีน้ำตาลมายังไงเนี่ย ถ้าอยากเป็นวัวขนาดนั้นก็มาเลยวัวสีน้ำตาล ไปมาถึงบ้านละข้ามสะพานนี้เราก็จะอยู่กันในคอกแคบๆอย่างอบอุ่นนะครับหูไปแต่เช้ากลับกว่าจะกลับก็คือเกือบมืด ในที่สุดเราก็เอาน้องวัวเข้าคอกได้แล้วก็มาผสมพันธุ์กัน แต่น้องวัวสีน้ำตาลนี่ไม่น่ามีคู่ เฉยชมอยู่กันสักพักแล้วก็ไปนอน หลังจากนั้นก็ เริ่มลูปนรกนะครับ AFK รออ้อยโตกับรอผสมพันธุ์วัว ผม AFK ไปประมาณ10นาทีนะครับก็แวะเข้ามาว่าน้องวัวผสมพันธุ์ได้ยังก็ผสมพันธุ์ได้แล้วก็ผสมพันธุ์เลยแล้วก็ โง่นะครับ <laughs> เอาข้าวมาผ่านเล่น หมดไป2กองหวังว่าน้องวัวตัวน้อยเราจะโตนะครับไม่โต ตามภาพเลยแบบพอละยอมแพ้ผสมพันธุ์ปกติแล้วก็ AFK เอาแล้วก็มาแวะตัดอ้อยนะโตไปนิดหน่อยเองแล้วก็ไม่มีอะไรทำมาเก็บมันฝรั่ง เก็บมันฝรั่งแล้วก็ปลูกใหม่ ทำก็ทำแปลงซะใหญ่นะครับโอ้โหเก็บกับปลูกกันมันเลยเนี่ยโอ้โหปลูกยังไม่เสร็จเลยเนี่ย แล้วก็มีซอมบี้มาก่อกวนก็แวะฟาดฟันพี่แกทิ้งไปนะครับ แล้วก็มันหมดจริงๆไม่หมดหรอกแต่คิดว่าไหนๆก็ทำแล้วก็เลยทำไปให้สุดเลย ตอนแรกก็ว่าจะทำแค่ครึ่งเดียวเอาไปเอามาหมดเลย <laughs> ถางหมดเลย แล้วก็มีแขกแวะเวียนก็ส่งลูกธนูเป็นของขวัญให้เขาซะหน่อย ปลูกยาวไป ปึ๊บเสร็จเติมตรงนี้ต่อ แมงมุมมาอีก โอ้โห ตัวนี้ผมโกรธมาก มันโดดใส่แปรงผม ถ้าแปรงผมพังเบียกโกรธ แล้วก็มาเติมให้เต็มนะครับ เราก็จะได้เสร็จงานตรงนี้ จากนั้นก็ว่าง เดินคิดนู่นคิดนี่ครับ ไม่มีอะไรทำก็เอามันไปเก็บไว้ในบ้าน แล้วก็เอาข้าวเนี่ยไปให้น้องวัว เพราะว่ามันผ่านมานานแล้วก็ลองดูสรุปผสมพันธุ์ได้ก็เลยผสมพันธุ์น้องวัวไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับบ้านนอน ตื่นเช้าวันถัดมาก็มาตัดอ้อยนะครับ เพื่อขยายแปลงอ้อยของเราเพิ่มนะ อ้อยเราก็โตกันเยอะแล้ว ขุดดินไป ปึ๊บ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  เพิ่มมาอีก2ช่อง แล้วก็เติมน้ำนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็วางอ้อยที่เหลือไป จากนั้นก็งานลูปเดิมครับ AFK รอจนกว่าน้องวัวจะผสมพันธุ์ได้ครับผมก็รอไปประมาณ 10-20 นาทีประมาณนี้ อันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนดูนะครับว่าแบบ รอนานขนาดไหน นี่สปีดคูณ4นะครับเนี่ย ดูสังเกตได้จากต้นข้าวนะฮะที่พลิ้วสวยอยู่ตรงนั้น รอจนคิดว่าได้เวลาครับ แล้วก็ออกมาให้ข้าวน้องวัวก็ให้ได้จริงๆ น้องวัวเราก็โตขึ้นหลายตัวนะครับเนี่ย แล้วก็แวะมาตัดอ้อย อ้อยเราก็โตมานิดเดียวเองครับ แล้วก็เข้าบ้าน AFK ลูปเดิม เหมือนเดิม ซ้ำไป หลังจากนี้นะครับ ก็จะให้ทุกคนได้ดู ลูปนรกนี้ยาวไปจนจบคลิปเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดปิดคลิปกันเด้อ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับการปลูกอ้อยแล้วก็ ทำฟาร์มน้องวัวนะครับ ตอนนี้น้องวัวเราก็เยอะแล้วนะ เกือบจะเต็มคอกเลย ตัวเล็กตัวน้อยอีก ถ้ามันโตก็น่าจะแน่นพอดี สำหรับฟาร์มอ้อยเราก็ขยับขยายนะครับ จนได้ขนาดนี้แล้วก็รอทรัพยากรต่างๆของเรานะครับ โตเพื่อที่จะกลายเป็นชั้นหนังสือของเรานั่นเองนะครับ น้องวัวสีน้ำตาลเราก็ยังอยู่ในคอกนะ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาแค่นี้ก่อน ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับ ที่มา ดูมาชมมาฟังกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ชอบให้มานั่งพากย์แบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็บอกกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ฮู้ฮู้